วันนี้นะก็มีเวลานะคะว่างประมาณ สองสาม ชั่วโมง เราสองคนก็ออกมาทำงานส่งอาหารนะคะ อันนี้เป็นออเดอร์แรกที่เราทำในวันนี้นะ ก็จะเป็นร้านซึกิยะอยู่แถวแถวบ้านเราเลย อันนี้เป็นของเดไมกังนะถ้าเข้าไปรับอาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ในนี้มาแล้ว
はい。ねね。
เฮ้ย อันเดียวเหรอคะ
อันเดียวอันเดียว
ชิ้นเดียว โอเค เดี๋ยวใส่กระเป๋า ออเดอร์นี้หนึ่งกิโลสี่นาทีนะ
ろっぴゃくメートル先、西小路通りを左方向。
คือตอนนี้เป็นเวลากลางวันค่ะ
ครับ
แล้วก็ฝนก็ไม่ตก ไม่หนาวมากค่ะ เพราะว่าแบบเป็นกลางวัน
อืม
เดไมกังออเดอร์สี่ร้อยเยนค่ะ
ถูกเนาะ
ครั้งแรกๆอะที่เดไมกังแบบให้สี่ร้อยอะ ตกใจนะ
นอนครับ
อืม ตอนนี้เรากำลังจะหาเงินนะคะ เพื่อแบบว่าอย่างน้อยวันนี้คืออยากเอาเงินนะไปเติมน้ำมันฮีเตอร์ ซึ่งการใช้น้ำมันหรือว่าการใช้ฮีเตอร์ที่บ้านเราอะค่ะ เราจะต้องไปเติมเหมือนเติมน้ำมันนะคะ ค่าเติมน้ำมันฮีเตอร์ของเราอะก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพันเยนนะคะอย่างน้อยที่สุดนะวันนี้ก็คืออยากได้สัก
信号で西。
สองพัน เยนสำหรับเงินที่เราจะเอาไปเติมฮีเตอร์นะ ซึ่งมีเวลาประมาณชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงเดี๋ยวรอดูนะคะว่าวันนี้เราจะทำได้หรือเปล่า ซึ่งอุณหภูมิตอนกลางวันนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ สิบ องศา กลางวัน สิบ องศาค่ะ แต่ว่ากลางคืนเนี่ยก็จะไปเลขตัวเดียวก็คือประมาณ ห้า องศา สี่ องศาอะไรประมาณเนี้ย กลางคืนอ่ะหนาวหนาว โดยเฉพาะในบ้านเราอ่ะ ก็คือจะหนาวมากค่ะ เพราะว่ามันเป็นบ้านไม้ ฮีเตอร์สำหรับพวกเราในบ้านคือสำคัญมากๆค่ะ คนญี่ปุ่นนะ ถ้าไม่เปิดแอร์ร้อนก็จะเปิดเป็นฮีเตอร์ เครื่องที่ทำความอุ่นให้บ้านเราอุ่นนะคะ หรือว่าจะมีอีกอันนึงก็คือโต๊ะโคทัสึนั่นเองนะคะ ก็จะอยู่กันประมาณนี้
経路の案内を開始します。
はい、行きますね。
อ่ะมีออเดอร์ต่อไปแล้วเหรอ
ไม่มีไม่มี
経路へ進む。
อ๋อ
ยังไม่มี
กลับไป
その後右方向。
อืม ประมาณนี้ค่ะ กลับมาบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดฮีเตอร์กัน ตอนนี้เราจะดูได้ด้วยนะว่าอุณหภูมิในบ้านเท่าไหร่ จิ๊ด อ่า ตอนนี้อุณหภูมิในบ้านประมาณ สิบสาม องศานะคะ แล้วก็เอเซต อ่า ให้บ้านอุ่นประมาณ ยี่สิบ แล้วก็เปิดแบบประหยัดด้วยนะคะ เอกลับเข้ามาบ้านก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีไปรษณีย์มาส่งของ ส่วนถ้าค่ะเขายังมีเวลาอีกชั่วโมงนึงนะคะ เขาก็ยังออกไป Uber ไปส่งอาหารก่อนนะ จริงๆตอนที่เอกลับมาค่ะ เราก็ทำเงินได้ประมาณแบบ หนึ่งพัน กว่าเยนแล้ว ก็คิดว่าในวันนี้ราคาฮีเตอร์ก็ได้อยู่แล้วนะ การที่เราใช้ชีวิตอยู่ในประเทศที่มีฤดูหนาวแล้วก็หนาวมากอะค่ะฮีเตอร์สำหรับเราก็คือสำคัญมากๆนะคะ แต่ว่าการที่เรามีฮีเตอร์มันเหมือนจะเป็น การเพิ่มค่าใช้จ่ายอย่างหนึ่งให้กับบ้าน จริงๆที่บ้านเราก็มีเครื่องแอร์นะคะ แอร์ที่เป็นแอร์ร้อนแอร์เย็นได้ แต่ว่าเราเคยลองเปิดแล้วค่ะ อยู่สักแบบก่อนที่เราจะซื้อฮีเตอร์ เอรู้สึกว่าค่าไฟอ่ะมันจะขึ้นเยอะกว่าการที่เราเปิดฮีเตอร์ พอเรามาใช้ฮีเตอร์คือสมมติว่าเราเติมฮีเตอร์เต็มถังนะคะ เวลาที่เราเอาถังไปเติมอ่ะมันจะเป็นถังสีฟ้า อ่า แล้วถังน้ำมันสีฟ้าเนี่ยนะคะ ก็จะเติมได้ สิบแปด ลิตร ตอนนี้นะคะ สิบแปด ลิตร ก็คือราคา หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด เยน หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ สี่ร้อยสามสิบบาทค่ะ
給油キャップの閉め忘れに注意してください。
แล้วก็เวลาที่เราเติมลงไปในฮีเตอร์ค่ะ จะสามารถเติมได้ครั้งละ เก้า ลิตร ครึ่งหนึ่งก็ประมาณแบบ สองร้อย บาท อะตีง่ายๆก็คือ สองร้อย บาท ซึ่ง สองร้อย บาทเนี่ยใช้ได้ประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ สอง อาทิตย์ เพราะว่าหนึ่งตอนกลางวันเนี่ยจริงๆแล้วเอจะไม่ค่อยเปิดฮีเตอร์ เพราะว่าเรามีโต๊ะโคทัสึใช่ไหมคะ ซึ่งตอนกลางวันค่ะ อุณหภูมิในบ้านก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า องศา แล้วถ้าเรานั่งอยู่ตรงโต๊ะโคทัสึอะค่ะ มันก็จะแบบอุ่นพอดี ก็คือประหยัดได้ไม่ต้องเปิดน้ำมันฮีเตอร์ แต่ว่าถ้าเป็นตอนกลางคืนนะคะ ในบ้านจะอุณหภูมิต่ำกว่าเลขตัวเดียว ฉะนั้นฮีเตอร์ก็คือสำคัญ ส่วนใหญ่เราจะเปิดฮีเตอร์เนี่ยเฉพาะตอนกลางคืนนะคะ แล้วบ้านเออะค่ะ เขาจะเป็น เอ่อ ลักษณะแนวยาวค่ะ จากตรงที่ดูทีวีห้องนั่งเล่นนะคะ ไปถึงห้องครัวมันจะยาวมากๆเลยค่ะ ฉะนั้นฮีเตอร์เนี่ยมันจะสามารถให้ความอบอุ่นได้ทั้งบ้านนะคะ เราสามารถอยู่ตรงไหนของบ้านมันก็จะแบบอุ่นได้ทั่วบ้าน ส่วนวิธีการเติมนะคะ ก็จะไม่ยากเลย จะมีเส้นนะคะ ย้ายจากถังน้ำมันนะคะ มาที่ตัวของเครื่องนะคะ แล้วก็บีบบีบบีบกลับเข้ามาใส่เครื่อง อันนี้ก็คือแบบว่าจะง่ายมากๆ นะจังเข้าโต๊ะโคทัสึแล้วค่ะ เนี่ยนะจังก็คือถ้าวันไหนเอไม่ได้เปิดฮีเตอร์ตอนกลางวัน เขาก็จะเข้าไปอยู่ในโต๊ะโคทัสึนะคะ ซึ่งมันก็จะเอจะเปิดแบบเบาสุดๆเลย ถ้าเขาอยู่ในนั้นนะ เขาก็จะแบบอุ่นได้เหมือนกันค่ะ เอว่าอันเนี้ยก็คือสำหรับเออะฮีเตอร์ก็คือประหยัดด้วยนะคะ เอรู้สึกว่าประหยัดกว่าเราเปิดแอร์ร้อน สอง แล้วก็รู้สึกว่าทำให้บ้านเราอบอุ่นได้มากๆค่ะ เปิดก็คือเราจะเสียบปลั๊กนะคะ แล้วก็เปิดสวิตช์ แล้วก็ใต้โต๊ะมันสามารถหมุนได้ค่ะ แบบว่าเอาไฟแรง เอาไฟเบาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาที่เออยู่บ้านนะคะ แล้วเอแบบตัดงานอะไรเงี้ย หรือว่าทำ plan เที่ยวให้แบบลูกค้า หรือว่าทำคอมอ่านหนังสือนะคะ เอก็จะไม่เปิดฮีเตอร์ เพราะว่าช่วยประหยัดค่ะ แล้วก็จะอยู่ในโต๊ะโคทัสึนี้แทนนะคะ จริงๆแล้วโต๊ะโคทัสึเนี้ยสามารถใช้ได้ไปจนถึง สิ้นเดือนมีนาค่ะ เอว่าพอช่วงสิ้นเดือนมีนาไปแล้วอ่ะ ก็ไม่ต้องใช้โคทัสึหรือว่าฮีเตอร์แล้ว ยิ่งโดยเฉพาะปีที่แล้วอ่ะ อุ่นมากๆ ประมาณแบบต้นเดือนมีนาเอก็รู้สึกว่าเอไม่ต้องใช้ฮีเตอร์แล้ว จริงๆฮีเตอร์เนี่ยเราก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนี้ตลอดทั้งปีนะคะ เหมือนจะมีค่าใช้จ่ายเนี้ยเฉพาะช่วงที่แบบหนาวมากๆค่ะ พอเข้าสู่ฤดูอื่นเงี้ยเอก็จะเอาไปเก็บใส่กล่องไว้ แล้วก็หน้าหนาวเราจะกลับเอามาใช้อีกครั้งหนึ่ง จริงๆการที่เราอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นอะค่ะ มันมีค่าใช้จ่ายยิบยิบย่อยๆอีกหลายๆอย่างเลย เช่นอีกเรื่องนึงที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือถุงขยะ มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการทิ้งขยะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงสำหรับขยะธรรมดา ขยะเผาได้ หรือว่าขยะแม้แต่ถุงขยะนัตโตะเอก็เสียเงินซื้อนะคะ ฉะนั้นอีกเรื่องนึงที่อยากจะเล่าให้ฟัง การทิ้งขยะที่ญี่ปุ่นมันมีการจัดเก็บ หรือว่าการจัดการที่ดีมากๆเลยนะคะ อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังด้วยว่าการที่เราจะทิ้งขยะเป็นยังไง เดี๋ยวไว้วันหลังเอจะทำคลิปแยกออกมาให้ดูนะคะ แต่ว่ามีคนออกมาให้เกา นะจัง นะโตจัง ทำไมออกมาแล้วล่ะ ยังไม่ร้อนเลยไง ทำไมออกมาแล้วล่ะ บางทีนะนะจังขี้อ้อนมากเลยนะคะ เขาก็จะแบบว่าออกมาให้เกาเกาเกา ว่าไง ว่าไง <laughs> โอเคนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าอยู่ญี่ปุ่นเรามีวิธีการคลายหนาวยังไงนะคะ โดยเฉพาะวิธีของบ้านเรา และก็อาจจะเป็นวิธีของบ้านอื่นๆในประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะได้ สนุกแล้วก็ enjoy กับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ยังไงขอฝากนะคะ ถ้าใครอยากเที่ยวกับ Omiyage Japan ทัวร์เอกับทากะนะคะ ช่วงซากุระก็ใกล้จะมาถึงแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็มีการคาดการณ์ออกมาแล้วนะคะ ว่าซากุระปีนี้จะบานนะคะ สวยในช่วงต้นเดือนเมษายนค่ะ ก็ถ้าใครนะคะ มี plan ที่จะไปเที่ยวเกียวโต แล้วอยากจะไปถ่ายรูปซากุระ unseen สวยๆนะคะ ก็สามารถติดต่อมาที่ข้อความ Facebook Omiyage Japan ได้เลยนะคะ หวังว่าเราจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกันในซากุระนี้นะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะ ช่วยกดถูกใจและกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรา Omiyage Japan ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> อาจารย์ อาจารย์โก ค่ะ อยากเข้าโฮทาสึ <laughs>